ในพิธีการเปิดภาคการศึกษา นี่เป็นครั้งแรกที่ผม ได้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ นี่เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ยินดีที่รู้จักครับ ได้โปรดมาพบกับผมด้วยเถอะครับ
เอ๋ อ่า คือ คือว่า
อ่ะขอโทษที่ไม่ตกใจนะครับ ผมรู้ดีนะครับกว่ามาถึงขั้นนี้ได้ มันต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างก่อน
เอ่อ ชื่อคุณ
ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมนั้นรีบร้อนกันไปหน่อย เพราะงั้นเราลองมาเป็นคู่รักสักหนึ่งเดือนก่อนไหมครับ
อะไรวะนั่นน่ะ
อะไรวะนั่นน่ะ
งั้นไว้ฉันจะติดต่อไปนะคะ
เดี๋ยวสิมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิเฮ้ย
เดี๋ยวสิมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิเฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับ ในตอนนี้เรามาเป็นคู่รักชั่วคราวกันก่อนเถอะนะครับ ถ้างานไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นายเป็นใครกันเนี่ย ขอบคุณที่รอฉันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เพื่อนเธอเหรอ?